สวัสดีทุกคนที่น่ารัก ที่ติดตามพระแก้วฟ้า วันนี้เอา พระพิฆเนศมาให้ชมนะครับ อันนี้ของพระแก้วฟ้านะครับ ของแท้นะครับ พระพิฆเนศ พระที่แบบ ขอพรแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ องค์นี้ เป็นของพิธีพราหมณ์เขาสร้างนะครับ ออกออกจากโบสถ์ออกจากโบสถ์พราหมณ์เลยนะครับนี่ องค์นี้นะครับของแท้นะครับ ของแท้ดูง่ายนะ ดูหน้าท่าน สวยงามมากนะครับ งาหักหนึ่งอันนี่แหละพระพิฆเนศต้องงาหัก <laughs> พระพิฆเนศฐานดอกบัวนะครับ มือก็ถือขวนอันนึง นะครับ ทางนั้นถือขวนนะครับ สวยงามมาก ตอนนี้ฝนกำลังรินนะครับ <coughs> ดูด้านหลังก็สวยนะครับ พระพิฆเนศ นี่ครับ ใครบูชาพระพิฆเนศนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ โอ้องค์นี้หนักมากเลยนะครับหนักหนักมากเลย เขาทำมาได้สวยมากเลยนะครับ